มาทุกคนเอาไปไงก่อน นี่ทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกุ้งเฉาสี่คนได้หลายจำนวนทุกคน โอ้ โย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 รัวเป็นชนนั่น เขาไม้เนาะเต้นกุ้งเต้น ก็ เป็น มีแล้วเวะเนาะ
แรกนะจูกากินยากเลย
กุ้งโลนโลน ทุกคนนี่ ทักทายสบายดีและสวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สสีก็ออกจากบ้าน12 โมงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ที่ไปกินกุ้งอยู่หน้าหัวหน้าปลาซี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทุกคนไปติดตามมาส้มสสีเลยเด้ว่าไปหากินกุ้งมื้อนี้นะหน้าหัวหน้าปลาซี่มันสีได้ พี่เลือกินเนาะทุกคนมันสีได้กุ้งแล้วมันสีได้ปลาเนาะทุกคนสสีก็ยังไม่เคยไปจากเธอได้ อันปีนี้นะทุกคน วันนี้ก็เพื่อจะฮอดหน้าหัวหน้าปลาซี่แล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวลงไปนี่ก็สีจอดรถไปหน้าข้าเจ้านี่แล้วก็ สียางไปเพราะว่าเอารถไปไม่ได้ทุกคนมันค่าโหข้าเจ้าแล้วก็ค่าพายน้ำเนาะ เดี๋ยวเขาก็สีจอดรถไปอยู่เทงเขานี่ หน้าหัวหน้าไปซี่มีน้ำบ่เฮ้ย ดึงน้ำไปกินบ่
ไปถอดรถเขาบินช้าช้าเขายาช้าเนาะ
เขาก็กินอันนี้แหละ โค้ยน้ำช้างกันนะใส่งามงาม อยู่ผมไม้เด้ ไม้มาเด้อทุกคน ตักสักตุก ทุกคน มันค่าแบบนี้แล้วอันเอาอันนั้นไปไม่ได้ค่าต้นค่าลีเขา เจ้าเฮดลีย่ามเดิน ก็เดิน10นะ เวลา นำมันเต็มพีแล้วก็สิได้ ป่าเฮานี้เลยทุกคนป่ามันมีตายกันที่นี้นะ พายข้าเจ้า สสีก็จะอ่อนหน้าข้าเจ้ามี พายมีห้อยทุกคนเลย หน้าสสีคือว่ามี น้ำใส่น้ำกินกันยังเอามาแต่บ้านหมดทุกคนเลย อึด มีน้ำมีโน่นเลย <laughs> ทางไปก็ข้าโหพี่น้อง
เอากับได้บัตร
<laughs> ไปเอาเมื่อกี้จนก็เอามาเฮ้ย ตอนนี้ก็สสีก็มาฮอตหน้าหัวหน้าไปซิวเลยทุกคนเลย นี่คือว่าเพน พักอยู่ชิเลบุ อยู่เถียงอยู่ชิเลดอก พักอยู่เชื่อเด้ <laughs> อยู่ผีมาจัน มีอมีจ้ามาจากเม็ด 5 โมงกลางเว้นแล้วเบ้าเฮ้ย มักช่วยหมออยู่ย่านมันอยู่เทงผู้ใด มันพักอยู่ไห้พี่น้อย เฮ็ดกินบ่ได้ล้างหม้อแคกๆอยู่ดิ โธ่บุญป้าเอามีสัตว์ ขนาดล่ะ
ได้
นี่มาโฮมกะแกงน้องเล่า
แกงนางลาก
ตั้งแต่ว่านี่รถ ก็เดี๋ยวเป็นเฮ็ดกินอยู่เทงผู้ใด
มาพอดี
อยู่กลางไห้พี่เนาะหึ
มาพอดีว่า
มากับชุดล้อค่อยนั่นล่ะ โอ้ รับชินหมูอหลีวันนี้นะ
คิดมูลีล่ะ
จะสิ้นหมูลีละ
ยามขี้โต๊ะได้
โอ้มาที่เจอยิงเข้ามวยทาล่ะ
มาทุกคน กินข้าว น้ำหัวหน้าไปซี่อยู่เดี๋ยวมื้อนี้เด้
มาเด้อ
มาพอดีเพิ่นนั่นซอยชินหมูอยู่เป๊ะเลยทุกคนเลย ตัวสีก็ซื้อขึ้นมาหมาดมา กินข้าวปั้นทุนแล้วจังลงไปหาซ่อนกุ้งซ่อนปลาพี่น้อย แซ่บไหมข้าวชินหมูก่อน เดี๋ยวมีเพื่อนมาโฮมนี่มาโฮมก่อน
ไป
เขาเป๊ะ เก่งน้องเล่า3 ปี กระพัก
เราแซ่บ
น้องเล่า3,000 ปี
แกงมาแห้งครับ
ยังแมงอยู่เลยวะ
แกงเชื่อเธอมะนาวแซ่บมาแห้ง แกงของเราเมียนของเรานี่ก็แม่
หลังจากปั้นทุนน้ำหัวหน้าไปซิ่วแล้วแล้วก็สาวสี่กับสี่หาเลาะซ่อนกุ้งได้พี่น้องไอ้บ้านนี้ได้เพราะว่าหัวหน้าไปซิ่วเพิ่นนั่น เพิ่นน่ะไปถอนเป็นต้นแล้วก็ เอาเป็นต้นขึ้นรถแล้วก็เมื่อปั้นอยู่บ้านเพิ่นนะพี่น้องไอ้ เดี๋ยวสี่ไปซ่อนกุ้งซ่อนปลาก่อนบ้านนี้ โอ้ซ่อนอยู่พุ่นละ พายเป็นพุ่นละ เดี๋ยวสี่ลงไปซ่อนเบิ่งตอนนี้ก็เนาะ นะเฮ้ยเจ้านะ งมหอยนะ
โอ้ยขาลงน้ำเลย
หอยลายเท่าเดียวเว้ย คานเลยได้ชุดโลเวานะทุกคนนี่ เท่าบ่ โอ้ยหนาว โอ้ทุกคน ห้องนี้ทุกคน ดูทุกคนเลย นะจุ้งทุกคน นะทางจุ้งทางป่าได้นะปอกปิกปอกปิกเลย จุ้งอันนั้น จุ้งฟอย ซ้อนทุกคน ว้าเย็นดิ หนาวดิ พอได้อยู่ด้วยทุกคนเลย ถืออยู่ ทุกคน อ๋อถือได้ แล้วขี้โยนะทุกคน นั่นเลยจุ้งฝอยทุกคนเลย เฮา ซ้อนกระสุนมือปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก สิชุ่งทุ่งอะไรได้ ปิ่งจับจังสี่เดี๋ยวมันจะรอ โอ้ ได้ขนาดทุกคนเลย มาขึ้นก่อน มาทุกคนเก็บบัตร
มาอย่างนะ อะไรมา เอาวันนี้นี่ก็เอาแล้วเว้ยนะ
พี่เด้อ
เลยเลยเลยไปเลย
ก็ทุกคนเลย มูนเด้ แต่ว่าถือกันนะป้องรออีก นี่ทุกคน อ๋อตัว จุงพอตะกี้การเก็บ <laughs> จุงพอตะกี้การเก็บ จุงมัดทุกคนเลยนะ มันมีแม้ที่ตัวใหญ่ปุกปักปุกปักนะทุกคน ที่เด็ดกุ้งฟอด ว้าทุกคนเลย
เดี๋ยว
กูกับจุ้งนะ
ไล่ก่อนได้อย่างหุ่นมากะ
เฮาพี่ <laughs> มันเจอเจ้าจีพี่พี่พี่ จุ้งนะเฮาเห็นเจอทุกคนเลย ขนาด โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เราปีงกับแจ็คเนาะ <laughs> ปีงท่าเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยแลนขึ้นมาไว้พวกละเอามึงเลย ไปทุกคนมานี่กะ แล้วเนอทุกคนเลย เดี๋ยวนี้มันเลิกลงไม่ได้หนาว โอ้ยต้องพัดเย็นหนาว
ไล่ไปก่อน
ไล่เพราะมันไม่มีขี้ดินโต
นะขี้กูคุยเย็น
เอากู มือเด้ บังก็บังก็ ป้าตัว พลาพลาทุกคนเลย พอดีเก็บเนี้ยนะ พอดีเก็บเนี้ยทุกคนเลย โอ้ขาอ่อนแล้วมัน เอา เจ็บ เอาชิ้นมาแล้วยาหนาว แม่ก้นขี้อยากก็ น้ำเลิกขนาดทุกคนเลย นี่พ่อลงดอทอยสีนี่ลงเป็นคนแรกเบิ่งนี่ คันเมียนผู้ชายคนนะไม่ยิ่งนี่พ่อลงเลิกจำนี้แล้ว ทุกคน ลงเลิกสมลงเลิกเท่าได ทุอลีทุกคนได้มา มีได้เก็บเอาทุ่งเอาเลยไปเลย มีคนเลอะล่ะ คือรอแล้วเลอะ เอากู ไหลมอง ถือเด้อทุกคนเลย ทอดไผ่เลิกกระทือมีในมือย่า ยามแล้ว นะ ช้อนทุกคน แน่โดนนี้ทุกคน โอ้ตัว อยากเต้นแล้ว มีตัวง่ายๆเลยทุกคนเลย จับกันเนี้ยถ้าได้ทุกคนเลย นะ ป้าตัวทุกคนเลยนี่ มึงจะจีกับป้าตัวทุกคน ต้องพละพละเลย ทุกคน นี่ ทางเขตทาง นี่ทุกคนไอ้ป้าตะบื้อบื้ออยู่นะ นี่คืออะไร นะ ป้อลูกหอยคมมันนะ หอยโก้งเลย หน่อยไปทุกคนวันนี้ก็ กุ้งแถวสี่ก็ได้พออยู่พอกินแล้วได้ทุกคนเลย เดี๋ยวเมื่อ ให้กินอยู่พู บ่อนนั้น หัวหน้าไปซิวพากินข้าวละเพิ่นไม่ได้กินข้าวเทงเพิ่นกินข้าวอยู่ไหเนาะ แต่เสียซีนะ สิมาให้กินเคอแคมผายพี่ละพี่น้อย เป็นวิวเด้เนาะ ป้าโต เจ็บแอวไปเลยเติบทุกคนเลย เจ็บแอวน้อยไปเลยเติบช้อนจุ้งนี่ก็ พอแต่เตอถึงเนิบ ครับ มาฮอดบอนกินข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกุ้งเฉาสี่คนได้หลายจำนวนทุกคนโอ้โต ปอดได้หลายอีหลีทุกคนเลยนะ กุ้งโลนๆ เลิกกินเยอะ ก็ หัวหน้าไปซี่เพิ่นก็มีท่านแน่ เอาเป็นต้นมีท่านในขึ้นรถแล้วเพิ่นว่า ยังอีกกองหนึ่งเพิ่นว่า ก้อยแล้วจังมากินน้ำเพิ่นว่า ก้อยรถก้อยรถเพิ่นว่า สีก้อยแล้วจังเอิ้นเพิ่น ปันทุนสงสัยปันทุนอิ่มแล้วเพิ่นก็ลาบหมูใช่ไหม สีก็ฟอมากินนั่นก้อยกุ้งเอาเข้ามาบักหลายๆมาเห็นนั่น ลาบหมูหัวหน้าไปซิวฟาด ปันทุนอิ่มใช่ไหมเด้อ <laughs> เดี๋ยวมาเลอะทุกคนเลย สีก็หนาวแห้ง เสื้อสีแดงชุดรอฟาดโลด นุ่งโลด ลงน้ำย่ำหนาวอีกปิดเอาทุกคนขนาด ยังตะเว้นอยู่ได้นี่เลย ขันคำน้องกานี้ เว้นข้างสั้นแล้วบ่ปะนี้ ชุดรอเป็นสิโยโหยุ่มยุ่มเลาะแต่ฟังเฮ้ยแหละ เป็นมีลงน้ำเด้
เอ้า จะวิ่งมีอันเดียวเนาะเราจะฟังนะว่า
ตีจะวิ่งอยู่ได้พี่น้องตีจะวิ่งอยู่ได้ชุลอกไว้นะ จะวิ่งมีอินเดียเป็นว่าแพงแม่อยู่แต่ว่าจะวิ่งมีอินเดียมีลง อันนี้มีอินช้อน
มีสวิงสองอันใช่ไหมวะ
โอ้ยกันคนมันแพงแม่นั่นไปมาค่อยลงเป็นมาหนาวแล้วบ่ มันไปกับไอ้ชุดา
มีเชื่อน้ำบ่
รถเป็นต้นแล้วกะ ไปเอาไปเบิ่งเป็นต้นลงเมื่อเลยทุกคน มาให้กายให้ชาวจีนะ
เมื่อโลดบัดนี้
<laughs> ไอ้ชุดาได้มันนี่มาฟ้าเป็นต้นทุกคนเลย ทางปลาเล่าได้แม่บอกพอบอกเมื่อเช้านี้ ไปทางปลาเล่าแล้วก็ฟ้าเป็นต้นน้ำว่ะ ชุโลขลุ่นไปขลุ่นมามีอันหยิบชุโล
น้อยโพด
จักตัวน้อยซ้ำพี่เดียวพี่เลยนี่ ซ้ำกุ้งทะเลนี่ทุกคนเนาะยังว่าตัวน้อยอยู่ได้ชุโลนะ ตาเท่าแล้วชุโลนะ ปอดตัวอยู่หมอพี่ก็บอกลายทุกคนนั่นนะ ปู้สาวสีหาอยู่หากินมันนี่ถือว่าม่านแห้งอันนี้เด้ จำได้ปลากระเต้สิปล่อยมันออกลูกหลาย
ไปใต้ตู้ป้อยช่วยเวลา
ปล่อยเจ้าทุกคน
ไปอยู่เนาะ
กุ้งเจ้าสีน่ะเลอะแล้วทุกคนได้นะโอ้โห มีแต่กุ้งร้อนๆทุกคนเลย ชุดรอเพียงไปดึงน้ำเป็นเท่าน้ำเชื่อนี้นะ ป่ามีเอา ที่มือใกล้ ปาตะ กุ้งยาซีกะ แล้วพวกหลายๆทุกคน เดี๋ยวจะซีเปช่วยเครื่องหอมก็ เฮ็ดเลยชมฮะนะ
ขันชมบ่
ฮะ
ขันชมบ่
ใครมาชมบ่ เชื่อมาชมนี่ล้างอีบ่น้ำนึง
น้ำยังเกิดขันชมมาแล้วกับบงเลย
อ่ะสลาวเชื่อมั้
ตีเลิกคุยเนิกอยู่นี่ ขี้เยอะบ่
ชงมือไปแล้ว คำแล้วคำแล้วไปวันนี้ทุกคนเฮาก็สิไปหาหมดส้มขันหมดส้มพี่น้องเอ้ยเพราะสาวสีลืมเอามาหน้ามาแต่บ้านนะ เดี๋ยวไปหาหมดส้มพุ้นละแค้นเทงหัวหน้าภาษีพุ้นละ แม่นละ มา ตรงเอาตรงเอา น่าจะพักห่อเดียวอัน ทางเดียวนี่พ่อได้ทุกคนได้ลิ้นเอารถ
จะเล่าบ่
เสร็จแล้วอ่ะ โอ้ตะ โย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 ปอด ปอด มันนี่มีอีก รถไหมรถไหมไปไปละ
เอามือเขาล่นเลยได้
มือเราได้
เนี่ยโวกมานำ กด
วิธีบ้านนอกก็แบบนี้ละ ชูรสเป็นชนนั่น เอิ้นหัวหน้าเมื่อกี้เนี่ยเอิ้นกิโตะเขา แล้วเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ พอดีมาทุกคนวันนี้มาปรุงได้ทุกคนไหนไป เขาไม่เนาะ กุ้งเต้นกุ้งเต้น ปอตัวมาชมก็มีตาย ขึ้นมือเจ้าจียาบยาบเลย แป้งโน่ ตามไปด้วยชูรสชูรสนี่ ชูรสเชื่อลายเชื่อลายเชื่อน้อยเชื่อน้อยเด้ ปอตัว ลึก โอ้ย มา อันนี้ โอ้ยลง คืองม มาหัวหน้า โอ้หัวหน้าในย่านแตน มีแล้วเวะเนาะ
แล้วแล้วบ่
เดี๋ยวเราได้มาได้ ปฏิโท โอ้ย รถ
ของหมอรถมาช่วย
เครื่องหม้อเราได้โอ้ย
ได้หลายอะไรเนาะ
ลงเพลงแอนตู้
เออ
อันนี้เพิ่นลง
โอ้ย
ขาเพิ่งในแข็งนี่โอ้โหย้อนลงชนสูงกัน
โอ้โหยอดลงได้ได้ตีนนี้ไปเพิ่มที่ได้
ช้อนแล้วก็เก็บอยู่หันนี่นางเก็บอยู่ยืนเก็บอยู่หัน มาชมเพชรเวละ ทั้งกระล้นทั้ง ครบผู้เจ้าโลดนี่ มาชิมได้ทุกคนในบัดนี้ ทำยังไงเลยเด้ ครบรส พอ สุดยอดนะ ตักเลยได้ทุกคนในบัดนี้ได้
เออติเผาอ้อมดู
เข้าเรื่องแล้วมัน
ปาดต่อ คน
เขาแรกนะชูกากินยากเลย
กุ้งโลนโลน พอดีกินข้าวแรงเมื่อเลยทุกคนเลย
เออ
ไอ้กองพุนละ เลย พอได้กินอยู่ได้
โอ้ยบ่เคย
ปาดทุกคน
ขี้แมวแล้วเนี่ย ขี้แมงเอามา
พาไปป้าหรือมาหน้านี่
วันนี้ก็ชุลอยายเพาะยายพักแล้วก็ กินเลยได้บัดนี้เฮานะ ได้ชักรถละ
ได้รถหนึ่งท่านเต็มอยู่
แม่นบ่
เลยรถบิจักบริเบิกเจอ
ยันแต่ขาดเบะขาดงานเดี๋ยวน้ำโอ้ย ชนไปชนกุ้งกัน มันต้นทันได้แล้วรถ
แล้วลงไม่ได้แนะนำ
ท่านบ่ปีใหม่ท่านบ่
จะอะไรพี่ท่านรอบปีใหม่เจอ
มันต้นนั่นได้ยังจากมือ
กินน้ำผู้ขายก่อนนั่นเลย
ผู้ขายก้อนคือขายแล้วเงินเม็ดแล้วรอบที่หนึ่งปั้นทุนลาบหมูป้าโหน้าปลาซิวมีหูว่าเพชรอามาจากชิเลอ
หลับอยู่หน้า
ลาบอยู่หน้า ชื่อลาบหมูป่าเป็นว่า อ่ะหมูป่าคือหมูป่าเท่านั้นละพี่น้องเอ้ยเฮามากินก้อยกุ้งต่อป่ะนี่ โอ้ก้อยกุ้งกับปู
ได้ไหม
ปาดโตทุกคนนี่
ได้เราก็ลอกดอก
โอ้จักเยอะแล้วอันนี้ชื่อมาฟ้ามาหัวหน้าเอ้ย
พักแล้วนี่ บ่ได้บิคือบิได้กินก้อยกุ้งเบก็มีตู้เย็นนั่น พวกซื้อมาวานในแก๊สนะพวก
บอกไก่เท่าไรเบก็มีเห็นว่าตู้เย็นทัน
แก๊สหรือเปล่าอยู่เลย
พวกซื้อมาแก๊สหนึ่ง
กินไปใช่ไหมใช่ป่ะ
เต็มตู้เลยนี่
ซื้อมากินซื้อให้แล้ว
กินเยอะ
อ๋อเนาะ
คือมันคือมันกินข้าวป่องยังไม่เสีย เมื่อคืนนี้กับพ่อแม่ป่องหนึ่ง
เบอร์ดูนะ
มันชื่อของเฮิร์นเด้อแบบปีใหม่เด้อ มันได้กินเบ เครื่องปองชาวแม่หน้าแดงของรุ่นชื่อลงเฮิร์น
เรื่องดูไม่กูได้
อยู่ได้แล้ว
ดีได้เลยคุณกูเถอะย่อมเลย
นั่นถือว่ากินเบ้
ต้อง หาอย่างกืดไป
เดี๋ยวห้าสองคนก็บ้าน ห้าผัดเยอะเยอะหลายคนห้าผัด พันช่องยังคนเนาะแม่นอยู่นะ
ได้กินได้เยอะก่อนนะเยอะ
ในคลิปอยู่แต่ว่ามันม้วนเลย
จุบจะเลิกเอาเงินจ้ะ เดี๋ยวกินแล้ว
<laughs> จูยัด
เงินจะจุบอยู่ดอกเงินเสือ
ขนาด
แม่ก็คนนะ
ขนาดมี ขนาดเช่นเมาใจง่ายให้ชุดโลกก็ได้
แบกินแต่ชื่อโลด
แบเพิ่นเว้า
จุบ200,000เอา200,000
แบมีเพิ่นเว้าจะหุ้มเงินเดียว
ดีแล้วโอ้เดี๋ยวพละ10 50,000
เพิ่นเว้าคันจุบช่องแชนเอาช่องแชนแบเจ้าชีตัวเทิกนึงเขาเฮ้อละ8 แสนจุบช่องแชนเอาช่องแชนว่าชุดล้อ นั่นท่านเมาใจง่ายเลย เมากันนี่ชุดล้อนะกิโลกิโลกิโลเลยฮะยกมือเลยนะ
เมา เมาไปจับเลยแล้วแบน่ะ
แอ๊กแอ๊กแล้วเนาะ
เออ
คือ มากินคือ ผักโบมีอาม่าชุดล้อ
ไม่ใช่บ่ละ
ฮะมากินนะ เป็นมากินเลยของพันนี้ได้
มักบ่
มากินเถอะกับผักบัวผักลำปีเถอะนะ
เหมือนบ่แล้วก็ลำก็หลังมันน่ะ
ผักชีนี่ได้แห้งไกลแล้วเนาะ
แห้งไก่
ผักกระทองแห้งไกลอีก
แห้งไก่อี โอ้ยตัวจังพ่อร้อนแหละ
คนหน้าตาดีเลอะแนวกิน
โอ้ เบาได้ยองเจ้าย้าย คนหน้าตาดีเลอะแนวกิน ห้าวแล้วคนกินลาย
เลอะเดี๋ยวกิน
มีกินตัวจี้มีจี้เข้ามา
กินได้หมด
ลมป้ากินได้ไหม เยอะเพียกอัน เดี๋ยว
มันมีแต่
เพื่อนขาเกเรแล้วนี่
อิ่มละ
มาด้วย นั่นแหละว่าเมียกินลาบหมูป่าแล้ว อิ่มไว้นั่นล่ะ
กินลาบหมูป่าอิ่มละ
ผักเถอะชีก็
มาหน้ากินตะก้อยกุ้งโย่ได้รับหมูป่ามือ
ครบทุกคนเลย
<laughs> ไปพี่เป็น
ซุมเฮาก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวสีได้ขึ้นไปเบิ่งเป็นต้นอยู่ไฮพุ่นละบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน หัวหน้าไปซี่เพิ่นนั่นเอาเป็นต้น ขึ้นโอ้รถยังแค่กอง
ก็
เรือรถยักษ์
ยังจองกองบ่ เออ มาปั้นอยู่เฮิรนเนาะไอ้เนาะ ป๊อดเป็นต้นหัวหน้านะ
ยื้อบ่
ใหญ่อีหลี พี่ลึกริมต้นก้าวบ่อยนะ
ต้นไม้นี่ล่ะ
ก็เยอะก็ได้จ้ะของตัวค่อยประดุดนะมี
พันเยอะ
อลี มัน ปีนี้จึงมาแบะเอาก็
กินงานฮึดเลยเนาะ
แบะเอาลำมันอันหนึงก็ มัดหนึง
นั่น
ป๊อดตัว
ดึงก็หึ้นบ่ดึงเนี่ยหรือขุดเอาเนี่ย
งัด
งัดหึ้นบ่
งัด
เอองัดเนาะ
เออ พอดีรถ พอดีเต็มรถ ไม่ได้หลายไปเลย
รถมันมีขารถมีขาเจอ
มีเฮ็ดฝ่าเจ้า เฮ็ดแอมจังน้อย
หัวหน้าสูเอาพันเลยรถได้มีต้นได้
ไม่ส่งก่อน <laughs>
เจ้าล่ำมันเถอะข่าวพันเลือรถ
พันเรือรถ
<laughs> พันมีก้นมือเลิกเลือรถ
<laughs> พันเรือรถดิ
เห็นว่า
พันโหดก
พร้อมชมเว้าน่ะพันมันต้นมันเปิดพันลิต่อไม้ฮะมันไปตามต่อไม้
อ่ะวันนี้ก็สิได้มือแล้วนะคุณเอ้ย เข้าใจเด้อเข้าใจเด้อ เมื่อไปเบิ่งเป็นต้นเมื่อเลยดูก็ได้ คันโชดาขล้นแล้วก็คือเมื่อเลยคันโชดาไม่ได้ขล้นก็คือขล้น อ๋อทั้งเลิกป่ะ เมื่อแล้วบ่ขล้นแล้วบ่เป็นต้นนะขล้นละ ห้าไปเฮ็ดไปจ้ะ
มื่นพ่อเก็บแล้วมื่น
เอาเก็บบ่
พญาไอ้ปูมากเบิ่งมีพอดีบ่ อ๋อ แม่ไปถามอยู่ ไปเบิ่งฮะ
แวะไปถามคันไม่เอาอันอีกุ้งมาน้ำก็เอาอีหยากับอีกุ้งหันคันอีหยามาน้ำกับอีกุ้งกะ พวกเขามันยางเอา
ควางเจอใช่ไหมตอนนี้แห้งควายบนกินก็ เอาไม้นอกเอาควางไอ้ เข้าล่ะ
โอเคสี่กับเมอร์ก่อนทุกคนนะเพราะว่าถามไอ้โซดาเพิ่นเขาล้นแล้วล่ะ เป็นต้นกะ ล้นแล้วแล้วก็มีได้ห้าวเลยได้เมื่อเลยบัดนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีขอพาชนีก็เด้อทุกคนคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่เนาะ ไปแล้วทุกคนพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย